เครื่องนี้แหละ สีแดงนี่แหละ
สวัสดีครับ ลูกเพจทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาอัดคลิปที่ หน้า ทำเนียบรัฐบาลนะครับตอนนี้ก็โอเน็ตตั้มนะครับลูกชิ้นทอดยากุซ่านะครับ
พอไหม พอไหม ร้านของเขาไหม ขอไอ้หินไอ้หินอ่ะไอ้หินด้วย
โอ้เสียสวัสดีค่ะอุดหนุนได้นะคะ
กี่ไม้ดีจ้าคนสวย
อุดหนุนและแจกได้นะคะ วันนี้โอเดตมีลูกชิ้นทอดแล้วก็เคฟญี่ปุ่นนะคะ ลูกชิ้นทอดยากุซ่าเคฟยากุซ่าค่ะ
อร่อยครับชิมแล้วครับ
เคฟจากโรงบุญประชาร่วมใจค่ะ
นี่ครับลูกชิ้นนะครับ อันนี้นี่อะไรตั้ม
เคฟพี่เคฟญี่ปุ่นครับ
เคฟญี่ปุ่นนะครับอันนี้
เคฟญี่ปุ่น
เป็นเครื่องมันใช่ป่ะ
ใช่เป็นพวกแยมพวก
พวกแยมพวกอะไร
แยมพวกท็อปปิ้งอ่ะ
เฮ้ยตั้ม ถ้าเกิดผมไม่ใส่อะไรเลยอ่ะผมเอาไข่ตอกเดียวได้ป่ะมันอร่อยปะวะ
ได้
ตอก10 ใบเลย
ได้ซื้อไข่มาสิ
ผมเดินไปเอามานู่น
เอาไข่มาให้ตรงนี้
เดี๋ยวรอตอนไฟดับ
อีกไม่กี่วันก็ไอ ตามใจเขาหน่อยเขามีเวลาแค่ไม่กี่วัน
ประกันต้อง
นะตั้ม
สะดุดเลยว่ะ
เขามีเวลาไม่กี่วันตามใจเขาหน่อย
รู้ว่าจะกินก็กินเดี๋ยวมีเวลาไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้กินแล้วไม่กี่วันเอง ไม่ เพิ่งไปวิ่งมาเหมือนกัน
อันนี้ก็ทีมงานกระเทยไม่ละอ่อนนะครับ
ไปเรียกจอยมามันก็ไม่มานะ
อันนี้ก็พี่น้องชาวนาบอนนะครับ
บรรดาเจ้าหน้าที่นะครับ
ไฟก็เปิดเปิดปิดปิดนะครับไม่รู้จะประหยัดไปถึงไหนนะครับ
ใครหลายๆคนนะครับ เขาบอกว่า
อันนี้ก็กรมหลวงชุมพรนะครับก็มีคนมากราบไหว้นะครับสักการะนะครับ วันนี้ก็แต่งเป็นพิเศษ นี่นะครับ กรมหลวงชุมพร พุ่มไม้ธูปเทียนนะครับอันนี้ก็เป็นบุหรี่นะครับ วันนี้ก็ตกแต่งสวยงามนะครับวันนี้ ดอกกุหลาบโอ้โหสวยงามนะครับน่าจะมีคนมา สักการะ หรือว่าแก้บนอะไรก็ไม่ทราบนะครับเขา ปกติไม่มีนะครับพุ่มไม้เยอะๆอย่างนี้นะครับน่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับดอกกุหลาบเต็มเลยนะครับ กรมหลวงชุมพร นี่คำบูชานะครับ พลเรือเอกพระเจ้า บรมเธอพระองค์เจ้าอาภาพรนะครับเกียรติวงศ์นะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ดอกไม้นะครับดอกกุหลาบดอกเริ่มเพิ่มเลยครับสวยงามมากดอกใหญ่นะครับ
แมวเมิน
ป้าเขามีงานอะไรป้าวันนี้มีดอกไม้เต็มเลย
ก็วันที่19อ่ะ
ฮะ
19เป็นวันสวรรคตของนั้น
อ๋อ19อ๋อ อ๋อ
สวรรคตอ่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ อ๋อเป็นวันที่19นะครับ
ก็ดอกไม้
19 ธันวานะครับ ก็มีคนมา ก็ไม่ใช่คนหรอกครับจะมีเจ้าหน้าที่นะครับเอา ดอกกุหลาบพุ่มดอกกุหลาบนะครับมาถวายนะครับ19 ธันวานะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นวัน เสด็จสวรรคตนะครับก็สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ กลางคืนก็จะอาจจะไม่สวยนะครับเพราะมันต้องกลางวันนะครับเพราะว่ากล้องมันกลางคืนจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีพุ่มไม้ ธูปเทียนนะครับ น่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะครับนะครับถึงจะ ทำได้แบบนี้นะครับก็มี ดอกกุหลาบนะครับพานพุ่มต่างๆนะครับสวยงามนะครับ เดินทั้งวันก็มีการนวดบ้างนะครับ ทานข้าวกันนะครับได้เวลา นี่ก็โรงครัวนะครับ สวัสดีครับ ปักหลักว่าวันนี้น้อง
ไม่ค่ะ รอน้องมาหาแล้วก็กลับแล้วค่ะ
อ๋อคงไม่สลายหรอก
ไม่น่าจะไม่
มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยหรือมาพร้อมกัน
มาก่อนมวลชนแป๊บนึงอะค่ะ มาประมาณ กี่โมงได้อะ5 โมงนิดๆหรอประมาณนั้นนะคะมาถึงก่อนเขานิดนึง
โอเคจ้า หน้าทำเนียบนะครับมันจะมืดหน่อยนะครับ ตรงนี้จะเป็นนี่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ มืดนะครับจะมองไม่อะไรไม่เห็นนะครับ เพราะว่า ไม่มีไฟนะครับ
อร่อยนะคะโอ้อร่อยมากเลย
สาวน้อยกินข้าวยัง
ได้แล้ว
ของช่องยูทูบนะคะช่องยูทูบศักดินาเสื้อแดง
นี่เนี่ยบอกพี่ยุ้ยว่ามัน กับข้าว
อย่าเชื่อสาวน้อยมากนะครับ
ไม่เชื่อสาวนุ้ยจะเชื่อใครคะสาวนุ้ยเป็นคนจริงใจนะคะสาวนุ้ยจริงใจนะคะ ไม่จริงโจ้นะคะ
จ้า
ดูนะคะสาวนุ้ยอุตส่าห์นั่งรอดาบวินมาคุยด้วยสาบวินก็ไม่ยอมมานะคะ ดูนะคะ
อ้าวดาบวินเบี้ยวแล้ว
สัญญากันเมื่อวันลอยกระทงนะคะ
เด้งแน่แม่ง
อุตส่าห์ประคองกระทงไม่ให้หลงทางนะคะ แต่ไม่รู้ดาบวินหลงไปไหนนะคะ ตอนนี้นั่งรออยู่นะคะ
เขาได้ดาวแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาได้ดาวแล้ว
ใช่ไหมเป็นหมวด
เลยเมินฉันเลยใช่ไหม
เขาเป็นหมวดแล้ว
เป็นหมวด
เขาได้ทั้ง3ขั้นนะคะ
ก็ถ้าม็อบเสร็จก็ดาบวินก็ติดยศนายพลน่ะ
พี่นุ้ยพี่หน้าไอ้ไอ้ร้านศิลป์นะหอศิลป์นะ
ครับ เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกแล้วไม่มีดนตรีเหรอ
ไม่มีมันไม่มีคนเลย
รูปลืมเราเลย
ไม่มีคนนะ
เขาบอกรีบทำ รีบกลับบ้านไง ก็น่าเห็นใจเขานะ คนไม่ค่อยมาเลยอ่ะไม่มีเลยล่ะ
แต่จัดได้ก็ดีแล้วจัดหมายถึงว่าสามารถที่จะเอาของ
ลงนะ
อะไรได้
ก็ถือว่าโอเค
นั่นก็ดีแล้วพี่ แค่นั้นก็ดีใจแล้ว
แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะคนน่าจะเยอะ
เสาร์อาทิตย์
ครับ
หอศิลป์เสาร์อาทิตย์
เขาบอกว่า เขารีบทำแล้วก็รีบกลับบ้าน แยกย้ายกันกลับบ้าน
จังหวัดนะคะ จะมาอีก3จังหวัดนะคะ ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาอีกนะคะ
นะครับ ตรงนี้ก็มีลวดหนามนะครับ กลับกี่โมงอะบอย
เดี๋ยวสักพักกลับครับเพราะผมมาจากนู่นท่าน้ำนนท์
อ๋อ
มาดูไงพอดีอยากมาดูก็เลยมาดู
เยอะไหมท่าน้ำนนท์
ไม่มีมัน เป็น ระเบียบการเขาไงคือก็ขอคนน้อยๆสัก10 คนหรืออะไรก็คือปกติ
อ๋อ
เหมือนกับเราตอนนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่ายืนมากก็เป็นประเด็นอีก เดี๋ยวแม่งมาไล่มานู่นนี่นั่น
ใช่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  เดี๋ยวกลับก่อน
เราคือยืนได้คนละครึ่งทาง เขาขอเราก็ให้แต่เราก็อยู่นะ
อืม
ไม่ใช่ว่าให้เราเลิกไม่ เราก็ไม่เลิก แต่เราให้ไง เพราะว่าจะได้อยู่ต่อสุดท้ายแล้วสุดใจทำเสียให้แต่ไทย
เออเดี๋ยวกลับก่อน
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรงนี้แต่เช้า
นี่ก็นี่เลย ผมว่าพรุ่งนี้ผมก็ไปนู่นต่อเหมือนเดิมไอ้ท่าน้ำนนท์
อ๋ออ๋อ
มาก็มา
อืม
หรือจะมานี่ก่อนก็ได้แล้วก็ไปท่าน้ำนนท์ก็แป๊บเดียว วิ่งไปผ่านวัดไส้ทอง
ก็ไม่ไกลหรอกท่าน้ำนนท์
มหาสมปองไง
ก็วิ่งมานี่แป๊บเดียว
ใช่ไหม
เออ เรียบคลองอ่ะ
เลี้ยวซ้ายผ่านหน้าวัดเอ้ย ผ่านหน้าวัดไส้ทอง นมัสการหลวงพ่อเลย
นี่ครับพี่น้อง ดาบอนก็ กำลังทานข้าวกันอยู่นะครับ ไปดินแดงป่ะ ไปดินแดงป่ะ
เปล่าครับ เดี๋ยวไปซื้อน้ำให้
อ๋อ พี่เคมสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาแล้วเหรอ
มาแล้วครับกลับมาแล้ว
นะ
ก็ต้องพูดไม่พูดไม่ได้ไม่พูดเขาก็จะไปรู้
ยืมตังค์ตั้ง 5,000ให้
ตั้งแต่นี้ไปจนถึงสิ้นปีกูไม่มีวันกูต้องหวังปีใหม่เลย
ถ้าพูดอย่างนี้ก็สบายใจแล้ว พี่คิมพรุ่งนี้ของ ลุงดอนรู้แล้วใช่ไหม ลุงดอนโดน
ไม่รู้อะไรเลย
พี่ทีม
ของฝากผมว่า
ไม่รู้อะไรเลย
พี่ทีมไปปุยหิวข้าว
ไม่อยู่นี่ไม่รู้อะไรเลย
พี่คิมของฝากผมว่า
ไม่รู้อะไรเลยไม่ได้อยู่ที่นี่
พี่ทีมไปปุยหิวข้าว
ของฝากไม่มีเลย
อะไร
ของฝาก
ไปปุยหิวข้าว
ไม่มีไม่ได้ซื้อ ที่เป็นคนไม่เคยซื้อของฝาก
แล้วลุงดอนยังไงปุ้ย ลุงดอนโดนอะไร
ไม่แน่ใจผมป้องกันผมป่ะ
เนี่ยไม่เผ็ดเค็มเดี๋ยวมาให้พี่อ่ะ
พี่คิมเอารถอะไรมา
เอารถกระบะมาครับไปเปลี่ยนรถกลับไปเปลี่ยนรถที่บ้านมา ตอนนั้นเอามาไม่ไหวกลัว ช่างมันปล่อยมันโตแล้วหากินเองนะคนเราโตแล้วได้ข้าวจานเดียวหากินไม่ได้ก็
โอเคนะครับ ก็ขออนุญาต ลงคลิปนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่กรุณา เข้าติดตามชมคลิปสามารถพาทัวร์นะครับ เดี๋ยวจะ ลงคลิปให้ท่านดูเรื่อยๆนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ได้ไงโตแล้วไม่ต้องโตแล้ว